สวัสดีค่ะมื้อนี้ อามิชิตากสิมาเลาะเบิ่งน้ำในป่าคือเก่าเนาะค่ะเนาะอ่ะหลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักเนาะค่ะมื้อคืนเนาะค่ะเนาะอ่าตกประมาณสองชั่วโมงนะคะนะตกในเนื้อเลยค่ะ อ่าก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเมชิตาเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะว่าสิเป็นประเทศไทยของเมชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะอาจารย์มาเบิ่งกันจ้าน้ำขึ้นหลายๆพี่น้องเอ้ยฝนตกในเนื้อเลยมื้อคืนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่ชิตาสิพาไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งเนาะค่ะแต่ว่าอ่ะมาจอดลงเมืองอ่ะ เบิ่งตรงหน้าเขาเจ้าเนาะค่ะว่า ให้เขาเจ้าเมืองรถให้น้ำเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่ชิตาสิพาเลาะอีกป่าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่บ่น้ำน้ำฝนตกลงมาแห้งๆพี่น้อง ว่ามันอันสิท่วมท่วมบ้านเบิดเนาะค่ะเนาะนี่เขาเจ้าก็จะปล่อยมีป่าบ่เนาะนี่เนาะ ธรรมดาอัน ถ้าน้ำค้างโดนๆจะมีป่าเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นปล่อยน้ำเนาะค่ะเนาะมันแม่นปล่อยน้ำคือว่าเพิ่นเฮ็ดน้ำลงมาทางนี้เพิ่นจะ อ่ะปล่อยไปใส่หน้าเพิ่นคือว่าจังไดก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ จะมีป่าขวานแต่ปลาน้อยไม่ใช่ตากินอยู่จ้ะ ปลาพวกปลาซิ่วปลาหยังจังซี่นะเอาไปมุกเนาะค่ะเนาะ ปลาใหญ่ๆก็สิปล่อยเพิ่น <coughs> มื้อนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องเมชิตายถือหวยทุกคนนะคะเด้อมื้อนี้วันหวยออกแม่นบ่ค่ะเออแม่นอยู่ วันหวยออกเนาะค่ะเนาะเห็นบ่น้ำพี่น้อง เดี๋ยวน้ำบกอีกจักน้อยเนาะเนี่ยผักอีหินเห็นบ่พี่น้องผักอีหิน อีกน้ำบกอีกจักน้อยนะเมชิตาก็สิมาอ่ะ สอน <laughs> สอนอาปลาหน่อยเนาะ <laughs> ปลาใหญ่ปล่อย <laughs> สอนอาปลาหน่อยอาปลาใหญ่ปล่อย เห็นเนาะค่ะนะ ฝนตกลงมา ธรรมชาติเนาะค่ะไม่ใช่ตามักธรรมชาติ มันนี่ก็ซื้อไม่เลาะอีก เดี๋ยวพาพาเดินลงพวกปลาอีก อีกรอบเนาะค่ะแต่ว่าอีกเปรียบเป็นปลาหนึ่งใกล้ๆกันนี่แหละค่ะนี่เห็นว่าพี่น้องผักอีหินเนี่ย แล้วอีกหน่อยก็เกิดผักผักขะแยงแล้วจ้ะผักขะแยงก็สิขึ้น เห็นเนาะค่ะ ถ้าฝนตกหนักผักขะแยงก็สิได้ขึ้นเนาะค่ะเห็นบ่อันน้ำไหมพี่ เนี่ย แห้งบ่แห้งจนน้ำไหลลงมาเนาะค่ะเนาะ ไหลจากพื้นน้ำลงมา แห้งค่ะ ฝนตกโดนนะตกเนื้อๆเลยเนาะค่ะตกโดนตกเนื้อๆเลยอ่ะ นี่ก็ไอ้ป่าอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ ป่าใหม่ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ นี่เนาะค่ะก็มีน้ำ ระบบนิเวศเนาะถ้าคนมาทำลายหรือคนบ่ถิ่มขยะก็จะงดงามเนาะค่ะก็จะเป็นธรรมชาติของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งน้ำ อาจสิเดินยากจักหน่อยเนาะเพราะน้ำหลายเนาะค่ะฝนตกในเนื้อเลยเมื่อคืนเนาะค่ะเนาะ สิมีน้ำไหลออกมา ตามป่าตามดงมันจะมีน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ ให้งัวให้ควายกินเนาะคนก็กินได้เนาะค่ะ เพื่อว่าคนบ่มีน้ำกินจังซี่คือแม่ชิตาเนี่ย แม่ชิตาบ่มีน้ำกินแม่ชิตาก็กินเด้อค่ะเด้อ แม่ชิตาบ่ถือ เพราะเป็นคนบ้านๆคนพื้นๆปกติบ่ฮีอีหยังดอก <laughs> นะคะ ป่าไม้ก็สิร่มรื่นเนาะค่ะนี่ก็สิเป็นห้อยน้ำเนาะค่ะห้อยน้ำเพิ่นไหลลงมาเนาะค่ะเนาะ ไหลลงมาจากที่สูงมาที่ต่ำเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนฝนตกแห้งๆพี่น้องนี่ ฝนตกแห้งๆนี่ นี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเนาะค่ะอีกจักหน่อย ป่าไม้ก็สิเขียวกว่านี้เนาะค่ะเขียว เขียวขจีเนาะเขียวเป็นตาอ่อนซ้อนเนาะค่ะเนาะเขียวแบบ อ่า เฮามาสูดอากาศเนี่ยก็จะมีความแบบว่า อ่าหายใจสะดวกเนาะค่ะเนาะแบบหายใจสะดวก อาจจะเป็น เป็นงูเป็นห้อยงูหรือเป็นห้อยอย่างเนาะค่ะเนาะห้อยงูล่ะค่ะห้อยงูเพิ่นก็จะเลื่อยเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็จะเลื่อย ฝนตกก็จะเป็นห้อยเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เป็นหมากอีหยังบ่รู้เนาะ อันลุงเพิ่นว่าหมากอีหยังเนาะลุงเพิ่นว่าแต่ว่ามันงามเนาะมันกินบ่ได้หรอกค่ะแต่ว่ามันงาม งามมันกินบ่ได้ แต่มันงามเนาะค่ะ มันงามเนาะสีสวยๆเนาะ <laughs> คันกินได้คือสิเบิดไปแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่นะคะนะ ตาก็สิให้เบิ่งว่า ถ้าเวลาฝนตกน้ำมันไหลเนาะค่ะน้ำมันไหลลงมางามงามพี่น้อง ตาสะอ่อนเนาะ นี่ ตาสะอ่อน เฮ็ดช่วงนี้บ่มีดอกมั้งค่ะเพราะว่าฝนมันตกแห้งเนาะค่ะเนาะฝนมันตกแห้ง จะบ่มีเห็ดหรอกค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ แม่จิตาพยายามเอ่อย่างหาต้นบักเบ็ดเนี่ยค่ะที่ว่าแม่จิตาเห็นเนาะยา หลายคัก ย่างจังใดก็บ่พอมันมีเจ้าที่เจ้าทางบังตาไปบ่แม่จิตาก็คิดอยู่ ต้นนั้นบ่ทันได้สุกในตอนนั้นดกดก ดกคักพี่น้องเอ้ย แต่มาย่างตอนนี้ก็บ่เห็นแล้วนี่เนาะเนาะฝนตก ผู้ใดมักธรรมชาติก็มาเบิ่งช่องแม่ชิตาได้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดแม่ชิตาว่าท่านได้ไปเยี่ยมไปยามหรือว่าจังใดเนาะ อ่ะก็คอมเมนต์มาในคลิปได้เนาะค่ะเนาะว่าให้ไปเยี่ยมแน่ค่ะ อ่ะเพราะว่าแม่ชิตาก็อยากให้ได้ทุกคนเนาะค่ะเนาะอยากให้ผ่าน อยากให้ผ่านทุกคนเนาะค่ะเนาะอยากให้ผ่าน อยากให้มีรายได้ทุกคนเนาะค่ะเนาะอยากให้ผ่านกฎของ YouTube เพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง กามาคอมเมนต์ช่องเมชิตาได้เด้อค่ะเด้อบางทีเมชิตาอาจสิไปบ่ทั่วบ่ถึงเนาะค่ะเนาะนี่ก็จะมีเดี๋ยวก็จะมีผัก ขะแยงเกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะนี่ผักอีหินเกิดขึ้นก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ห้อยรถเพิ่นก็จะไปให้ไปหน้าเนาะค่ะ เพิ่นก็จะลัดมานี่ <coughs> ก็จะลัดมานี่เนาะค่ะฝนตกโอ้โดมสมบูรณ์ น้ำหลายหลายตกในเนื้อเลยว่ามันฝ่าหัวเนาะค่ะเนาะ ก็ดีคือกันสิให้อ่ะ ซะหน้าเพิ่นก็สิได้ผลผลิตเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องอ่ารอฝนบ่ต้องอีหยังเนาะค่ะเนาะนี่ เนาะค่ะเนาะ ให้แม่ชิตาสิข้ามไปทั้งพี่ แม่ชิตาสิถ่ายอ่ะทอดแนวแบบว่าวิถีของอีสานเนาะค่ะตำป่าตำดงตำทุ่งตำหน้าเนาะค่ะเนาะ อาจสิไลฟ์สดเป็นบางครั้งเดี๋ยวอีกจักน้อยถ้าแม่ชิตาบางแม่ชิตาก็สิไลฟ์สดสิ อ่าพบพ่ออ่ากับอ่าพี่น้องเนาะค่ะเนาะ นี่ เพิ่นจะขึ้นจะจอมปลวกที่เดียวเนาะค่ะ นี่เพิ่นจะขึ้นจอมปลวกที่เดียวเนาะค่ะเนาะนี่ เพิ่นจะบ่ขึ้นที่ใดเด้อค่ะเด้อนี่ นี่ เพิ่นก็จะมีอ่า ความเป็นส่วนตัวเพิ่นจังน้อยเพิ่นจะขึ้นแค่จอมปลวกที่เดียวเนาะค่ะนี่ ขอทายได้เด้อค่ะเด้อเนี่ย จะขึ้นแต่จอมปลวกที่เดียวเนาะค่ะเพิ่นจะบ่ขึ้นเมืองใดเนาะค่ะ ถ้ามีจิตากะ มาเลาะมาหยังแบบว่าระบบวิเวก กะอยากให้คงความสมดุลไว้เนาะค่ะเนาะบ่อยากให้ทำลาย ป่าที่ว่า มันสวยงามเนาะค่ะเนาะ ป่าธรรมชาติที่สวยงามเนาะค่ะเนาะ แบบอยากให้คงอยู่ ให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะค่ะเนาะให้ลูกให้หลานเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ไม่คิดตากะ ระวังเนาะค่ะเพราะว่าผู้หญิงคนเดียว อาจจะเจอคนที่บ่หวังดีหรือว่าอาจจะเจอ อาสัตว์ร้ายหรือหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ก็จะเข้าไปลึกบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันมีหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะก็ที่เล่าให้ฟังนะคะ <coughs> ก็อยากมาทายเนาะค่ะ ขนาดแตน <laughs> แตนตอดก็ยังก็ยังสู้เนาะค่ะเพราะว่าหนึ่งไม่ชิตาอยากทายทอดพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ายังมีปลาสวยงามอยู่เนาะค่ะเนาะ อยู่อ่าอำเภอลำปลายมาศเด้อค่ะจังหวัดบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ จังหวัดบุรีรัมย์ อ่ามิชิตาบ่แม่นคนพื้นที่นี่เนาะค่ะมิชิตาเป็นคนหนองบัวลำพู อ่าแต่มิชิตาอ่ามาอยู่กับญาติเนาะค่ะมามาอยู่กับกับญาติเนาะค่ะเนาะ กะก็เลยเห็นความงามความถึงของเพิ่นเนาะค่ะ มิชิตาก็เลยมาทายเนาะค่ะเนาะ มาทายพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ กับบ่ชินกับกับกับบ่ชินกับพื้นที่เนาะค่ะเนาะบ่ชินเนาะค่ะเนาะบ่ชิน คือว่าทายก็จะบ่เข้าไปข้างในปานใดเนาะค่ะว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือหยังเนาะค่ะ เพิ่นจะจะมีธาตุมีหยัง อ่าหรือว่าคนที่ล่วงล้ำไปแล้วเพิ่นก็จะ เอามาเฮ็ดธาตุนี้ไว้เนาะค่ะคือว่าเพิ่นจะจบชีวิตในตรงนี้หรือว่าจังใดก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่ลบหลู่เนาะค่ะ เฮาก็จะบ่ไป นี่เพิ่นก็จะมีธาตุเนาะค่ะเนาะมีธาตุนี่ จะมีจิตาก็บ่ลบหลู่ก็คือ ขอสมาเด้อค่ะเด้อผู้ขาบ่ได้มาเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะผู้ขามาถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาอ่ะ รบกวนอีหยังเนาะค่ะให้ คุณบิดรมันดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพบุตรเทวดาคุ้มครองเนาะเจ้าป่าเจ้าเขาเนาะจ้ะเนาะคุ้มครองมิชิตาเด้อค่ะเด้อ <coughs> นี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะมีถาดมีหยังเพิ่นก็ ก็จะเป็นญาติเพิ่นเสียหรือว่าจังใดเนาะค่ะในป่าในดงมันก็จะมาเฮ็ดใบตัวนี้เนาะค่ะเนาะ นั่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามีชิตาก็สิบ่ทายหรอกค่ะ เดี๋ยวเพิ่นบ่อนุญาตเพิ่นก็สิ นั่นเนาะค่ะเนาะ ก็จะบ่ลุละลาบละล่วงเนาะค่ะผักติ๋วหลายๆได้อพี่น้อง ผักติ๋วหลายๆเด้อค่ะผู้ใด <laughs> นี่เนาะค่ะเนาะ น้ำท่วมผักติ๋วหลายๆเด้อค่ะพี่น้องคนใดอยาก <laughs> อยากกินมาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อแม่ชิตาจะพาเขาปลาเก็บ <laughs> แม่ชิตาจะพาเขาปลาเก็บเนาะค่ะเนาะหลายโพดค่ะ มีหลายผักพร้อมเนาะค่ะเนาะมีหลายผักพร้อม มีแต่แม่ชิตาล่ะ อ่าเขามาในป่าผู้เดียวผู้ยิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าผู้อื่นเพิ่นกะมากับลูกกับผัวเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นมากับลูกกับผัวเพิ่นเนาะค่ะเนาะ <laughs> แม่ชิตาบ่มีผัวเนาะแม่ชิตาก็มาผู้เดียว <laughs> หาดีไม่ได้หาได้แต่ไม่ดีเนาะค่ะเนาะเฮากะ อยู่แบบสวยๆให้คนเสียดายเล่นเฉยๆเนาะค่ะเนาะ ดีก็เฮาไปทนทุกข์ทรมานกับที่ว่าคนที่บ่จริงใจกับเฮา มันทรมานยิ่งกว่าตายทั้งเป็นเนาะค่ะเนาะเพราะว่า คนทุกมือนี่มันมันหาดียากเนาะค่ะผู้ชายที่ว่าสิรับผิดชอบลูกเมียหาดียากเนาะค่ะเนาะ <coughs> มิจิตาก็สิอยู่แบบนี้เนาะค่ะอยู่แบบ อยู่แบบเหงาๆดีกว่าไม่มีเขาที่จะมาทำร้ายเรา <laughs> นะคะเนาะ เห็นป่ะพี่น้องให้น้ำนี่ไหมน้ำ เห็นป่ะน้ำ คลิปนี้อาจสิยาวจักหน่อยเนาะค่ะเพราะมิจิตาสิย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะย่างท้ายไปเรื่อยๆนี่มาน้ำใสๆเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ฝนตกลงมาอากาศจะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อย่าเพิ่มเปิดอย่าเพิ่มอีเมชิตาเด้อค่ะเมชิตาค่ะ อยากถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าใจจริงก็มักป่าดงพงไผ่จังซี่ล่ะค่ะ มักธรรมชาติมักแบบอยู่ป่าอยู่เขานะคะบ่มักแสงสี เพราะว่าอยู่กับแสงสีมาหลายปีแล้ว <laughs> มันเบื่อค่ะอยู่กับแสงสีมาหลายปีผู้คนต่าง แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเนาะค่ะเนาะ กะบ่มีคนจริงใจมีแต่คนสวมหน้ากากเอาหากันจังซี่นะนี่น้ำใสเนาะค่ะเนาะ มันก็แล้วแต่เขาเนาะค่ะดูดุลพินิจของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ต้นบักเบ็ดเนี่ย <laughs> แต่นี่ที่ตาเห็นนะไม่ที่ตาเห็นเนี่ยหลายหลาย อันนี้เพิ่นกะบ่คันได้สุกปานใดสุกมั่งบ่สุกมั่งอาจจะเป็นเพิ่งนกพวกกากินเนาะค่ะเพราะว่า ถ้านกกากินได้คนก็ต้องกินได้เนาะค่ะนี่แหละปลาเนี่ยเขา มันจะมีรสเปรี้ยวหวานเนาะ แต่จุกแซ่บเนาะค่ะเนาะแซ่บ ปลาเขาดงป้า ว่าจะเพชรมันมีหรอกค่ะ เข้าไปลึกๆ พี่ตาพ่อกล้าเข้าไปลึก มาผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ ก็จะท่าแบบยอกเห็นบ่ น้ำเนาะค่ะน้ำหลาย มันเกิดฝนตกในเนื้อเลยอ่ะ จะเป็นเข้าไปทางไหนเนี่ย <coughs> ปลาหลายเนาะค่ะเข้าไปทางใดแล้วเข้าไปลึกก็จะหลงเนาะ นี่เนาะค่ะ แล้วแม่ชิตาก็สิลัดเลาะ ไปทางถนน อ่าลูกล่างไอ้ลูกหินเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ เพิ่นก็ได้น้ำเรื่อยๆเพิ่นก็จะอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเพิ่นก็จะเกิดจอมปลวกที่เดียวเนาะค่ะเนาะที่เป็นเถาวัลย์เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ จะเป็นเถาวัลย์เพิ่นก็จะเกิดอยู่ที่เดียวเนาะค่ะเนาะ ก็สินั่งย่างบ่สะดวกปานใดเพราะว่าฝนตกเนาะค่ะมันแฉะเนาะค่ะเนาะ มักหญ้าเต็มกางเกงอยู่พี่น้อง <laughs> ก็สิลัดเลาะไป นี่จะมีซากอีปูเนาะค่ะซากอีปู นี่เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่น้ำพี่น้องน้ำหลายหลาย สิมีสิ่งมีชีวิตหรือ หยังเพิ่นก็สิได้กินน้ำกินในเนาะค่ะอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ นี่ จะไหล ลงมา เดี๋ยวพี่ชิตา อ่ะสิกลับก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชิตาเนาะค่ะเนาะขอบคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะไม่ว่าสิเป็นประเทศไทยของแม่ชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะอายุดีมีแห้งสุผู้สุคนเนาะค่ะเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำร่ำเรื่อยๆขอกล่าวเข้ามาสวัสดีค่ะ